ลิซ่าเดินเข้าห้องน้ำที่บ้านอเมริกา คนถึงกับแห่ดูถึง ยี่สิบแปด ล้านวิวแล้ว สร้างความฮือฮาได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืนจริงๆสำหรับซุปตาสาวระดับโลกอย่างลิซ่าลลิษามโนบาล ที่ไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรก็มักจะเป็นกระแสทำให้เป็นที่พูดถึงอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดลิซ่าก็ได้ทำเอาโซเชียลแทบแตกเมื่อเจ้าตัวนั้นได้โพสต์คลิปเดินเข้าห้องน้ำด้วยความมั่นแบบสับๆเห็นแล้วเลิศสุดๆ พร้อมเพลงสุดฮิต Popstar ของตนเองที่เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลออกมาได้ไม่กี่วัน ก็ได้รับกระแสความปังอย่างถล่มทลาย งานนี้ก็เหมือนกันเช่นเคยลิซ่าได้ลงคลิปดังกล่าวได้ไม่เท่าไหร่คนแห่ดูพุ่งถึง ยี่สิบแปด ล้านครึ่ง ซึ่งต่อมาก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์โฟกัสอยู่หลายจุดเช่นกัน อาทิบ้านที่อเมริกาปังคุ้นๆสวยเนาะแค่อ่าง ห้องน้ำอย่างสวยอะแบบนี้น้ำหอมราคาจะเป็นยังไงเนาะและบอกว่ากางเกงแฟชั่นมาก แต่ถ้าเราใส่คนทักแน่ๆว่าไปเปื้อนอะไรมาจริตการเข้าห้องน้ำจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บัตรประชาชนใช้นางสาวหรือนางฟ้าคะเป็นต้นค่ะท่านผู้ชมคะแน่นอนทีเดียวค่ะ คนรวยคนดังสักอย่างนะคะทำอะไรก็ดูเลิศดูหรูไปหมดสวยงดงามเหลือเกินค่ะสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลนะคะ สาวสวยเป็นซุปตาถึงระดับโลก ไม่ว่าเธอจะเดินจะเหินจะอยู่ที่ไหนคนก็โฟกัสคนก็สนใจกันมากมายนะคะ เพราะเธอทั้งเก่งทั้งสาวทั้งสวย แม้แต่การเข้าห้องน้ำก็มีคนสนใจดูยอดพุ่งถึง ยี่สิบแปด ล้านกว่าเชียวค่ะ เราไปชมภาพของเธอกันเลยนะคะ